สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ Chi-square กัน นะครับ Chi-square เป็นการวิเคราะห์ ตัวแปรกลุ่มนะครับ ที่นิยมกันในงานวิจัยเชิงปริมาณนะครับ การวิเคราะห์ Chi-square นะครับ ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจว่า นะครับ Chi-square นะครับ อ่านว่า Chi-square นะครับ ไม่ใช่ Chi-square นะครับ ซึ่งบางคนนะครับ อาจจะ อ่านผิดนะครับ ถ้าหากไม่เคยมาเรียนก่อนก็จะอ่านว่า Chi-square ซะส่วนใหญ่นะครับ ดังนั้นอันนี้มี ชื่อเฉพาะก็คือ Chi-square นะครับ Chi-square ใช้สัญลักษณ์คล้ายๆ x กำลังสองนะครับ Chi-square เป็นการทดสอบความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้องนะครับ หรือ association นะครับระหว่าง สอง ตัวแปรกลุ่มนะครับ โดยสังเกตปรากฏการณ์หรือความถี่เหตุการณ์ที่สนใจนะครับ เปรียบเทียบกับค่าสังเกตหรือความถี่ที่คาดหวังทางทฤษฎี หรือค่าคาดหวังที่ ได้มาจากประชากรนะครับ Chi-square ช่วยให้เราเข้าใจบทบาทของความแปรปรวนของโอกาสที่จะเกิดขึ้นระหว่างตัวแปรกลุ่ม สอง ตัวนะครับ สำหรับค่า Chi-square นะครับ มีสูตรคำนวณดังต่อไปนี้นะครับเป็นผลรวมของค่าสังเกตลบค่าคาดหวังกำลังสองหารด้วยค่าคาดหวังนะครับ เป็นสูตรที่ง่ายๆนะครับ เรามาดูว่า Chi-square ใช้ทำอะไรบ้าง Chi-square ใช้ทดสอบสารูปสนิทดีหรือความกลมกลืนนะครับ ตัวที่สองใช้ทดสอบความเป็นเอกภาพนะครับ ตัวที่สามใช้ทดสอบความสัมพันธ์หรือความเกี่ยวข้องหรือความเป็นอิสระนะครับ ก่อนที่จะไป ในส่วนอื่นๆนะครับ อยากจะทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่า Chi-square จะเป็น test for association นะครับ ดังนั้น association นะครับจะมีความหมายที่แตกต่างจาก relationship นะครับ ซึ่งจะพูดถึงในอนาคตนะครับ association กับ relationship ในทางสถิติมีความหมายต่างกันนะครับ association นะครับจะเป็นการทดสอบความสัมพันธ์เชิงเกี่ยวข้อง หรือความเป็นอิสระนะครับ สัมพันธ์ไม่สัมพันธ์นะครับ อิสระหรือไม่อิสระนะครับเป็น association นะครับ กรณีที่เป็น relationship จะเป็นการทดสอบความสัมพันธ์เชิงเหตุผล เชิงเป็นเหตุและเชิงเป็นผล มีสาเหตุและมีผล ดังนั้นความสัมพันธ์ในลักษณะ relationship นะครับ สามารถจะบอกถึงความสัมพันธ์ว่าตัวแปรใดกำหนดตัวแปรใด ตัวแปรใดมีอิทธิพลต่อตัวแปรใด ตัวแปรใดขึ้นอยู่กับตัวแปรใด ดังนั้นตัว relationship จะบอกถึงบทบาทของตัวแปรทั้งคู่ด้วยว่าตัวใดเป็นตัวแปรต้น ตัวใดเป็นตัวแปรตาม ตัวใดเป็นตัวแปรกำหนดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องระวังระมัดระวังในการใช้ด้วยนะครับ ข้อตกลงในการใช้สถิตินะครับ ใน Chi-square นะครับต้องการตัวแปรนะครับที่มีระดับการวัดแบบกลุ่มหรืออันดับ ตัวแปรทั้งสองต้องมีอิสระต่อกันนะครับ ข้อมูลต้องอยู่ในรูปตารางความถี่ ค่าคาดหวังในแต่ละช่องไม่ควรจะน้อยกว่า ห้า จำนวนช่องในตารางที่มีค่าคาดหวังต่ำกว่า ห้า จะต้องมีสัดส่วนไม่เกิน นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของช่องทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด มี จำนวน ค่าคาดหวังน้อยนะครับ ก็จะมีผลกระทบต่อ ความน่าเชื่อถือของผล Chi-square ที่ได้นะครับ คุณลักษณะของตัวแปรที่ใช้นะครับ มี สอง แบบก็คือตัวแปรกลุ่มกับตัวแปรอันดับ ตัวแปรกลุ่มเช่นเพศหญิงเพศชาย ยี่ห้อรถ โตโยต้า ฮอนด้า นิสสัน มาสด้า หรือเขตที่อยู่อาศัยเมืองชนบทชานเมืองเป็นต้นนะครับ สำหรับตัวแปรอันดับเช่น ผลการเรียนที่จำแนกเกรดเป็น A B บวก B C บวก C D และ F เป็นต้น หรือระดับการศึกษาเป็นประถมมัธยม ปริญญาตรี ปริญญาโท เป็นต้น หรือชั้นยศนะครับทางทหารเช่นนายสิบ นายร้อย นายพัน นายพลนะครับ หรือการแบ่งกลุ่มอายุเช่นน้อยกว่า ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบถึงสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ ปีขึ้นไปเป็นต้นนะครับ วัตถุประสงค์แรกของ Chi-square คือการทดสอบสารูปสนิทดีนะครับ หรือ Goodness of Fit นะครับ เป็นการศึกษาการแจกแจงความถี่ของตัวแปรนะครับ ว่าเป็นไปตามรูปแบบที่คาดหวังไว้ไหมหรือไม่นะครับ การทดสอบนี้ต้องการตัวแปรกลุ่ม หนึ่ง ตัวนะครับ ข้อมูล หนึ่ง ชุดนะครับ เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลหรือค่าสังเกตจากค่าคาดหวังทางประชากรหรือทฤษฎีนะครับ ตัวอย่างเช่น โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ ได้รับข้อตำหนิติเตียนเพิ่มมากขึ้นในประเด็นที่เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ ดังนั้นฝ่ายบริหารทรัพยากรมนุษย์ของโรงพยาบาลจึงต้องการตรวจสอบว่าการจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านมีความแตกต่างกันในแต่ละวันตลอดอาทิตย์หรือไม่นะครับ โดยตั้งสมมติฐานหลักว่าการจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านเท่ากันทุกวัน และมีสมมติฐานรองว่าการจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านไม่เท่ากันทุกวันนะครับ ฝั่งขวาเป็นข้อมูลนะครับ สำหรับการจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์ โดยมีจำนวนผู้ป่วยนะครับ ที่ตกเป็นกลุ่มตัวอย่างทั้งหมด ห้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ เมื่อได้ตารางมาแล้วนะครับ ก็ทำการคำนวณค่า Chi-square นะครับ สดมแรกจะเป็นวันนะครับ วันอาทิตย์จนถึงวันเสาร์นะครับ ตัวต่อมานะครับ เป็นค่าสังเกตก็คือ จำนวนผู้ป่วยกลับบ้านนะครับ ในแต่ละวันนะครับ ซึ่งผลรวมก็คือ ห้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ ค่าคาดหวังนะครับ เนื่องจากว่าเป็นไงครับ เราคาดหวังว่าแต่ละวันจะมีผู้ป่วย มีการจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านเท่ากันทุกวัน ดังนั้น ก็เอาจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ หารด้วย เจ็ด นะครับ คือ เจ็ด วันนะครับ ห้าร้อยแปดสิบเก้า หารด้วย เจ็ด เท่ากับ แปดสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นค่าคาดหวังที่ได้ก็คือ แปดสิบสี่จุดหนึ่ง จากนั้นเอา ค่าสังเกตตั้งและลบด้วยค่าคาดหวังนะครับ ผลต่างก็คือนะครับ ได้ลบ สี่สิบจุดหนึ่ง นะครับ และทำการ หาผลต่างในช่องต่างๆด้วยนะครับ ในช่องอื่นด้วยนะครับ ในวัน อาจันทร์ถึงวันเสาร์ด้วย จากนั้นก็เอาผลต่างมายกกำลังสองครับ เอาลบ สี่สิบจุดหนึ่ง ยกกำลังสองได้ หนึ่งพันหกร้อยแปดจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วทำการยกกำลังสองในช่องอื่นๆทั้ง เจ็ด วันด้วยนะครับ แล้วก็รวมนะครับผล รวมของกำลังสองของผลต่างก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดเจ็ด นะครับ เมื่อได้แล้วก็ทำมาคำนวณค่า Chi-square นะครับ ค่า Chi-square เป็นการคำนวณจากผลรวมของ ผลต่างกำลังสอง หารด้วยค่าคาดหวังนะครับ ผลต่างกำลังสองก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดเจ็ด หารด้วย แปดสิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามแปดเก้า Degree of freedom เท่ากับ n ลบหนึ่ง ในนี้เป็นคอระเป็น row นะครับ ก็จะเป็น row ลบหนึ่งนะครับ เจ็ดลบหนึ่ง เท่ากับ หก นะครับ Degree of freedom เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามแปด อ่า Degree of freedom เท่ากับ หก นะครับ ค่า Chi-square เท่ากับ ยี่สิบเก้าจุดสามแปด จากนั้นก็มาดูที่ตาราง Degree of freedom เท่ากับ หก นะครับ และก็นัยสำคัญสถิติทาง ที่จุดศูนย์ห้า หรือความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พบว่าค่าในตารางก็คือ สิบสองจุดห้าเก้า นะครับ เปรียบเทียบระหว่างค่าคำนวณที่ได้กับค่าในตาราง จะพบว่าค่าคำนวณที่ได้สูงกว่าค่าในตาราง ดังนั้นเราจึงปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับ สรุปได้ว่านะครับ การจำหน่ายผู้ป่วยกลับบ้านของโรงพยาบาลไม่เท่ากันทุกวันนะครับ ตัวอย่างที่สองเป็นการทดสอบความเป็นเอกภาพครับ หรือการ Test for Homogeneity นะครับ เป็นการศึกษาความคล้ายคลึงกันของข้อมูลนะครับ ของตัวแปร โดยพิจารณาจากความน่าจะเป็นหรืออัตราส่วนของตัวแปรมี ค่าใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ ดังนั้นการทดสอบนี้เป็นการทดสอบตัวแปรกลุ่มหนึ่งตัวนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับตั้งแต่สองชุดข้อมูลขึ้นไปนะครับ เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลหรือค่าสังเกตที่เก็บรวบรวมข้อมูลจากประชากรนะครับแล้วมาเปรียบเทียบกันนะครับ เช่นการเปรียบเทียบงานบริการสองแผนก การเปรียบเทียบความพึงพอใจของลูกค้าต่อร้านค้าสาขาสี่แห่งเป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทค้าปลีกแห่งหนึ่งสำรวจลูกค้า สี่ร้อยแปดสิบ รายนะครับ ในร้านค้าค้าปลีก สี่ แห่งนะครับ ด้วย คุณภาพของบริการมีความสำคัญต่อความพึงพอใจของลูกค้าในภาพรวม บริษัทจึงทำการทดสอบว่าร้านค้าปลีกแต่ละแห่งให้บริการลูกค้าได้มาตรฐานบริการเหมือนกันหรือไม่นะครับ นำมาสู่การตั้งสมมติฐาน ว่าบริการของร้านค้าปลีกแต่ละสาขาสร้างความพึงพอใจต่อลูกค้าเหมือนกัน และมีสมมติฐานรองว่าบริการของร้านค้าปลีกแต่ละสาขาสร้างความพึงพอใจต่อลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลการสำรวจความพึงพอใจทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ รายนะครับ แต่ละสาขา เก็บข้อมูลมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เหมือนกันนะครับ เราก็มาทำการคำนวณค่าคาดหวังนะครับ ค่าคาดหวังก็จะคำนวณเป็นทีละเซลล์ครับ เช่นนะครับ เซลล์นี้นะครับ ก็จะเป็นผลคูณของ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วย เจ็ดสิบเก้า หารด้วย สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณด้วย เจ็ดสิบเก้า หาร สี่ร้อยแปดสิบ เท่ากับ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็คือค่าตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับกำหนดค่าอื่นๆนะครับ เนื่องจากว่าแต่ละสาขามีการเก็บรวบรวมข้อมูล หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากันนะครับ ดังนั้น ค่าคาดหวังในแถวนี้ก็เลยเท่ากันนะครับ แถวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ได้ ยี่สิบจุดเจ็ดห้า แถวนี้ได้ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า แถวนี้ได้ ยี่สิบเอ็ด แถวนี้ได้ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า เป็นต้น เมื่อเราได้ค่าสังเกตและก็ค่าคาดหวังแล้วนะครับ ก็เอามาทำการคำนวณนะครับ ค่า Chi-square นะครับ ผลรวมของค่าสังเกตลบค่าคาดหวังกำลังสองหารด้วยค่าคาดหวังนะครับ ดังนั้นการคำนวณก็จะเป็น สิบหก ลบด้วย สิบเก้าจุดเจ็ดห้า กำลังสองหารด้วย สิบเก้าจุดเจ็ดห้า จากนั้นก็บวกช่องอื่นๆนะครับ ยี่สิบ ลบด้วย ยี่สิบจุดเจ็ดห้า กำลังสองหารด้วย ยี่สิบจุดเจ็ดห้า นะครับ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบ ช่องนะครับ จากนั้นก็บวกค่าทั้งหมดนะครับ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ สามสิบสามจุดสามศูนย์ Degree of freedom เท่ากับ r ลบหนึ่งคูณด้วย c ลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็จะเป็น สี่ลบหนึ่งคูณห้าลบหนึ่งก็เท่ากับ สิบสอง นะครับ จะเห็นว่าเราคำนวณค่า Chi-square ได้ สามสิบสามจุดสามศูนย์ Degree of freedom เท่ากับ สิบสอง นะครับ มาดู Degree of freedom เท่ากับ สิบสอง ค่านัยสำคัญที่จุดศูนย์ห้านะครับ ได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สองหก ค่า Chi-square ที่คำนวณได้สูงกว่าค่า Chi-square ในตาราง นะครับ ดังนั้นเราจึงปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับ สรุปว่าบริการของร้านค้าปลีกแต่ละสาขาสร้างความพึงพอใจต่อลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับ มาดูวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือการทดสอบความสัมพันธ์ นะครับ การทดสอบนี้เป็นการทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ ในลักษณะ association นะครับ หรือการทดสอบความเป็นอิสระ ดังนั้นเมื่อตัวแปรนะครับ สัมพันธ์กัน ก็หมายความว่าตัวแปรไม่ได้อิสระต่อกัน ตัวแปรที่เป็นอิสระต่อกัน ก็หมายความว่าตัวแปรไม่ได้สัมพันธ์กันนะครับ มันเป็นส่วนกลับนะครับ การศึกษา การทดสอบนี้จะเป็นการทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรกลุ่ม สอง ตัวนะครับ มาโยตัวอย่างกันนะครับ การศึกษาพฤติกรรมการใช้ยาเกินขนาดของผู้ป่วยในสถานพยาบาลแห่งหนึ่งจำนวน ห้าร้อยหนึ่ง ราย โดยผู้วิจัยตั้งข้อสังเกตว่าเพศมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการใช้ยาเกินขนาด โดยมีสมมติฐานหลักก็คือ เพศไม่มีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการใช้ยาเกินขนาด และมีสมมติฐานรองก็คือเพศมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการใช้ยาเกินขนาด ด้านนี้เป็นข้อมูลนะครับ พฤติกรรมการใช้ยาเกินขนาดจำแนกตามเพศ เก็บข้อมูลในจำนวน ห้าร้อยหนึ่ง ราย เป็นเพศชาย สองร้อยสี่สิบเก้า เพศหญิง สองร้อยห้าสิบสอง มีการใช้ยาเกินขนาด สองร้อยหกสิบหก ราย มีการ ไม่ใช้ยาเกินขนาด สองร้อยสามสิบห้า ราย นะครับ จากนั้นก็มาทำการคำนวณค่าคาดหวังครับนะครับคำนวณแต่ละช่องนะครับ ก็คือเอา สองหกหก คูณด้วย สองสี่เก้า หารด้วยสอง อ่าหารด้วย ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ผลที่ได้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสอง นะครับ ก็มาแทนค่า ช่องต่อไปนะครับ สองสามห้า คูณกับ สองสี่เก้า หารด้วย ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด แทนค่านะครับ ช่องต่อมานะครับ สองหกหก คูณด้วย สองห้าสอง หารด้วย ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดแปด ก็แทนค่าไป นะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ ก็คือ สองห้าสาม คูณ สองห้าสอง นะครับ สองห้าสาม คูณ สองห้าสอง หารด้วย ห้าศูนย์หนึ่ง ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสอง นะครับ ก็แทนค่า เมื่อเราได้ค่าคาดหวังกับค่าสังเกตแล้วก็ไปสู่การคำนวณค่า Chi-square นะครับ การคำนวณค่า Chi-square ก็ใช้สูตรเดิมก็คือ ผล ผลรวมของค่าสังเกตลบค่าคาดหวังกำลังสองหารด้วยค่าคาดหวังนะครับ ดังนั้นเราจะได้ หนึ่งห้าสี่ ลบด้วย หนึ่งสามสองจุดสอง กำลังสองนะครับ แล้วหารด้วย หนึ่งสามสองจุดสอง บวกไปทั้ง สี่ ช่องนะครับ ผลที่ได้ก็คือได้ค่า Chi-square เท่ากับ สิบห้าจุดสองสาม Degree of freedom เท่ากับ R ลบหนึ่ง C ลบหนึ่ง ดังนั้น Degree of freedom ของตัวนี้ก็คือเท่ากับ หนึ่ง ครับ เมื่อไปเปิดตารางค่า Chi-square จะพบว่าค่า Chi-square ในตารางก็คือ สามจุดแปดสี่หนึ่ง นะครับ ส่วนค่า Chi-square ที่คำนวณได้ก็คือ สิบห้าจุดสองสาม ผลก็คือค่าคำนวณค่าที่คำนวณได้สูงกว่าค่าในตารางนะครับครับ ดังนั้นเราจึงปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับ และสรุปได้ว่าเพศมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการใช้ยาเกินขนาด สำหรับ Chi-square ก็มีข้อจำกัดนะครับ Chi-square นะครับ ค่า Chi-square นะครับ มีความอ่อนไหวต่อขนาดตัวอย่างนะครับ เมื่อขนาดตัวอย่าง ใหญ่ขึ้นมักพบนัยสำคัญทางสถิติ ขนาดมิติก็เช่นเดียวกันหรือจำนวนช่องนะครับ ถ้า มีจำนวนช่องใหญ่ๆ ก็จะส่งผลต่อค่า Chi-square นะครับ ในมิติที่มีขนาดใหญ่ ค่า Chi-square ที่ได้ก็จะสูง และมักพบนัยสำคัญทางสถิติเช่นเดียวกัน ค่า Chi-square เป็นการทดสอบความสัมพันธ์ และเป็นการทดสอบอ ความเป็นอิสระนะครับ แต่ไม่สามารถระบุระบุความสัมพันธ์ หรือระบุอิทธิพลระหว่างตัวแปรได้นะครับ ค่าคาดหวังในแต่ละช่องนะครับ ไม่ควรต่ำกว่า ห้า หากมีค่าคาดหวังต่ำ สัดส่วน นะครับจะต้องไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของช่องทั้งหมด เพราะจะทำให้ผลขาดความน่าเชื่อถือนะครับ ข้อควรระวังในการใช้นะครับ ตัวแปรกลุ่มนะครับ ควรจะมีการจำแนกที่ชัดเจนและถูกต้องนะครับ เช่น ตัวอย่างนี้จะพบว่ามีความซ้ำซ้อนกันระหว่างรอยต่อนะครับ เช่นถ้า ผู้ตอบมีรายได้ทั้งหมด เก้าพัน นะครับ จะตอบในช่องข้างบนหรือข้างล่าง ถ้าผู้ ผู้ตอบคำถามมีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ จะต้องตอบคำถาม ต้องตอบเลือกช้อยไหนนะครับ อันนี้ต้องตัดสินใจนะครับระมัดระวังในการใช้และระมัดระวังในการแบ่งกลุ่มด้วยนะครับ ตัวต่อมาข้อระมัดระวังข้อที่สองนะครับ เนื่องจาก Chi-square เป็น Test for Association นะครับ ดังนั้น การทดสอบ Chi-square นี้จึงไม่ใช่การทดสอบความสัมพันธ์เชิง เหตุผลนะครับ เช่น นะครับในการใช้ Chi-square วิเคราะห์ตัวแปรระดับการศึกษากับระดับรายได้นะครับ ถ้าหาก Chi-square พบนัยสำคัญทางสถิตินะครับ ผู้วิจัยจะสามารถสรุปได้เพียงว่าการศึกษาสัมพันธ์กับรายได้นะครับ หรือรายได้สัมพันธ์กับการศึกษาเท่านั้น ไม่สามารถพูดได้ว่าการศึกษากำหนดรายได้ การศึกษาอยู่ขึ้นอยู่กับรายได้ การศึกษามีผลต่อรายได้ การศึกษามีผลต่อรายได้เป็นต้นนะครับ เวลาแปลผลจะต้องไม่แสดงถึงความแตกต่างของบทบาทของตัวแปรทั้งสองนะครับ จะบอกได้แค่สัมพันธ์หรือไม่สัมพันธ์เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Chi-square นะครับสำหรับท่านที่ต้องการติดตามผลงานต่างๆนะครับของผมนะครับ สามารถติดตามได้ใน YouTube นะครับ ชอบถูกใจช่วยกด Subscribe ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นะครับสำหรับคำถามหรือข้อเสนอแนะคำติชมต่างๆนะครับ สามารถส่งผ่านช่องทางอีเมลได้นะครับ ตามอีเมลที่ให้ไว้ข้างล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน